ค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็พาท่านผู้ชมมาที่บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดปู่สุวรรณนาคาหงสาวดี เริ่มหักหงอนด้านหักแล้วนะคะ เมื่อก่อนจะหงอนยาวมากเลยนะคะ ก็เริ่มหักหงอนก็เริ่มหักแล้วเนาะนี่ค่ะ รูปเหมือนกายเหมือนของท่าน ก็มันหักออกนะคะ ท่านก็ก่อใหม่อยู่นะคะ ใครเห็นตัวไหนก็แชร์ต่อๆกันเป็นสะพานบุญให้แอดแม่นเป็นมหารวยด้วยนะคะทุกคน ขอกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม หากลูกหลานได้ล่วงล้ำตัวท่านก็ขอขมา ถ้าท่านไม่ได้อยู่ ถ้าท่านยังอยู่ที่นี่ ขอให้ท่านเมตตาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะคะเห็นอยู่ใบไม้นะคะ เห็นอยู่ใบไม้ ใกล้ๆกับท่าน ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรเนาะ เห็นอยู่ใบไม้ปู่สุวรรณนาคาหงสาวดีค่ะ เห็นไหมคะ ใครเห็นตัวไหน คอมเมนต์ให้แอดแอดแม่น้ำเพนด้วยนะคะนี่รูปเหมือนกายเหมือนของท่านค่ะ มีนมเปรี้ยวด้วย ขอปู่เมตตาลูกหลานนะคะเขียนเลขอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ช่วยๆกันเด้ออันนี้คือน้ำจากที่ท่านมานะคะ ขันห้าแล้วก็ขันแปดเหมือนกายเหมือนของท่าน ให้ลูกหลานได้มีโชคมีลาภบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ จอมปลวกคล้ายพญานาคคล้ายหงอนพญานาค เหมือนคล้ายเจดีย์ด้วยนะคะ ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ช่วยๆกัน ส่วนแอดเห็นเป็นสามศูนย์ค่ะ สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม หรือศูนย์สามนี่ชัดเลยค่ะ สามศูนย์สาม หรือหกศูนย์สามล่ะคะ สามศูนย์สามหรือหกศูนย์สาม ชัดมากเลยค่ะ สามศูนย์สาม หกศูนย์สาม บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ สามชัดมากเลยค่ะ สามศูนย์สาม หรือสามสามศูนย์เนาะ สามศูนย์สามหรือสามสามศูนย์ ขอให้ทุกคนรวยๆ แชร์ต่อๆเป็นสะพานบุญให้แอดด้วยค่ะ ขอให้รวยๆ แอดไปฉีดวัคซีนมานะคะ เลยไม่มีแรงสักเท่าไหร่นะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกทั่วหน้าค่ะ ขอให้ปู่สุวรรณคานะคะ จอมปลวกคล้ายพญานาคที่มีนามว่าปู่สุวรรณคาพาลูกหลานร่ำรวยเป็น สามศูนย์สาม หรือ หกศูนย์สาม ก็ได้นะคะ ขอให้รวยๆกันทุกคนค่ะ ไม่รู้เหมือนใครเหมือนของท่านนะคะ มีขันห้าแล้วก็ขันแปดเนาะ แปดห้า แปดสาม แปดห้า แปดสาม หกสาม หกห้า แล้วก็เก้าห้าเนาะ เออ เจ็ดศูนย์เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ แต่ว่าเห็นสามชัดค่ะ สามศูนย์เจ็ด หรือว่าสามศูนย์สาม หรือว่าสามสามศูนย์ หรือสามหกศูนย์ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คล้ายเจดีย์ด้วยนะคะ หงอนออกไปแล้วคล้ายเจดีย์มากเลย คล้ายเจดีย์มากเลย ปู่สุวรรณนาคานะคะ ตามความฝัน ปู่สุวรรณนาคาหงสาวดี ขอให้ลูกหลานรวยๆค่ะ